สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับหรือเรือนจำคลองเปรมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อช่วง กลางดึกที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่านะครับตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับหรือพันตำรวจเอกทิติสัน อุทนผลนะครับ ซึ่งได้เสียชีวิตภายในเรือนจำคลองเปรมนะครับหลังจากที่มีรายงานว่าได้แขวนคอเสียชีวิตนะครับภายในห้องขังหมายเลข50ตึกนอกแดน5นะครับเรือนจำคลองเปรมซึ่งหลังจากที่ได้รับ เรื่องนะครับ แจ้งเหตุไปทางเจ้าหน้าที่แล้วได้รับรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับแล้วนะครับซึ่งตัวของท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยในวันนี้จะเดินทางเข้ามาร่วมประชุมหารือกับ ด้วยนะครับ โดยตัวของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเปิดเผยนะครับว่าได้รับทราบในเรื่องนี้แล้วกำลังหารือเร่งด่วนกับทุกฝ่ายและจะเดินทางมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพขออภัยครับและจะเดินทางมายังเรือนจำคลองเปรมประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงราชทัณฑ์นะครับในเวลา 10:30 น.นะครับ สำหรับพันตำรวจเอกทิติสันนะครับตกเป็นจำเลยในคดีอาญาฐานก่อเหตุ ทำร้ายร่างกายโดยการทรมานนะครับนายจิรพงษ์ธนพัฒน์นะครับผู้ต้องหาคดียาเสพติดโดยการใช้ถุงดำพลาสติกนะครับคลุมศีรษะจนผู้ต้องหานั้นเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะครับเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ซึ่งขณะนั้นนะครับศาลได้มีการพิพากษานะครับประหารชีวิตนะครับ แต่ตัวของผู้กำกับอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยได้ให้การประโยชน์นะครับศาลจึงได้มีการพิจารณานะครับ มีการให้เงินค่าปลงศพ 30,000 บาทเพื่อบรรเทาผลร้ายให้แก่บิดามารดาผู้ตายคนละ 300,000 บาทและช่วยปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลจนสามารถกู้ชีพกลับมาได้จึงได้ลดโทษ ให้1 ใน 3นะครับคงจำคุกโทษตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางเรือน กรมราชทัณฑ์ได้มีการชี้แจงในกรณีนี้ด้วยนะครับโดยทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยออกเอกสารชี้แจงนะครับว่าได้รับรายงานจากทางเรือนจำคลองเปรมเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2568 เมื่อเวลา 20:50 น.เจ้าพนักงานเรือนจำปฏิบัติหน้าที่เวรพยาบาลนะครับได้แจ้งเหตุผู้ต้องขังเสียชีวิต1รายทราบชื่อคือ นักโทษชายนะครับทิติสันหรือโจ้ อุทนผลนะครับ คดีความผิดตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อชีวิต ความผิดต่อเสรีภาพความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับที่ได้พิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตนับตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2564 ตามหมายจำคุกระหว่างอุทธรณ์ฎีกานะครับ ต้องจำมาแล้วในเรือนจำอยู่ที่ 3 ปี 6 เดือนกับอีก 13 วัน โดยได้รับตัวผู้ต้องขังเข้าคุมขังเนี่ยเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2564 ปัจจุบันถูกคุมขังอยู่ที่แยกการควบคุมแดน 5 นะครับ ซึ่งทางเรือนจำเนี่ยได้ตรวจสอบประวัติการรักษาของตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับ มีโรคประจำตัวคือภาวะหัวใจสั่นนะครับ มีไขมันในเลือดสูงนะครับ และมีอาการป่วยด้วยโรคทางจิตเวชกังวลนะวิตกกังวลนะครับ ซึ่งได้รับการรักษาและรับยาอย่างต่อเนื่อง โดยพบจิตแพทย์ครั้งล่าสุดคือเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานะครับ ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ และมีการนัดพบกับจิตแพทย์นะครับในเดือนเมษายน 2568 ขณะควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำผู้ต้องขังมีพฤติกรรมหวาดระแวงนะครับ กลัวผู้ต้องขังคนอื่นจะทำร้าย เนื่องจากเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะครับ เรือนจำจึงได้มีการ รับคำร้องของผู้ต้องขังและพิจารณาอนุญาตให้แยกควบคุมจากผู้ต้องขังอื่นนะครับ และยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเรือนจำได้ตามปกตินะครับ จนกระทั่งวันที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับ หรือเมื่อคืนวานนี้นะครับ ในช่วงเวลาช่วงเที่ยงนะครับ ผู้ต้องขังได้รับการเยี่ยมจากภรรยานะครับ ซึ่งเจ้าพนักงานเรือนจำไม่พบเหตุผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ แต่ต่อมาครับเมื่อเวลา 20:25 น.เจ้าพนักงานเวรราชการนะครับ ขณะกำลังเดิน จ่ายยาประจำตัวให้กับตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับ ผู้ต้องขังนั่งหลังพิงกับประตูห้องขังนะครับ จึงได้พยายาม เรียกนะครับ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ จึงได้แจ้ง พัสดีเวรนะครับ และพยาบาลเวรเข้ามาเปิดห้องขังนะครับ เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตามหลักวิชาชีพ แต่พบว่าตัวของผู้ต้องขังเนี่ยใช้ผ้าขนหนูขนาดเล็กนะครับ ผูกคอกับประตูห้องขังนะครับ และไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียก ไม่รู้สึกตัวนะครับ ปลายนิ้วซีดเขียวคล้ำนะครับ ไม่พบชีพจรบริเวณเลือดแดงใหญ่ที่คอนะครับ จึงได้มีการแจ้งกับทางผู้บังคับบัญชาให้ทราบตามลำดับในเบื้องต้น โดยเรือนจำเนี่ยได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณด้านทางเดินของห้องผู้ต้องขังนะครับ ซึ่งไม่พบว่ามีผู้ใดเข้าออกแต่อย่างใดนะครับ พร้อมทั้งแจ้งให้พนักงานสอบสวน พนักงานอัยการ แพทย์ เจ้าพนักงานปกครอง เพื่อดำเนินการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต พร้อมทั้งจะได้เชิญญาติมาเพื่อรับทราบต่อไปนะครับ ทางกรมราชทัณฑ์นะครับได้มีการชี้แจงอีกนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง รอผลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิต และขอยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่พนักงานเรือนจำหรือผู้ต้องขังรายใดทำร้ายตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับ และขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้ต้องขัง ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏโดยทันที และขอเรียนว่าเรือนจำได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ต้องขัง และดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนภายใต้หลักฐานการปฏิบัติด้านการควบคุมผู้ต้องขังหรือ SOPS นะครับ และการปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรฐาน ขั้นต่ำนะครับขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังทุกคนนะครับอันนี้คือแถลงการของทางกรมราชทัณฑ์นะครับที่ออกเป็นเอกสารชี้แจงนะครับก็โดยสรุปเนี่ยตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นั้นเสียชีวิตภายในเรือนจำนะครับซึ่งพบว่ามีพฤติการนะครับที่ใช้ผ้าขนหนูขนาดเล็กนะครับ ผูก คอนะครับกับบริเวณลูกกรงห้องขังนะครับคุณผู้ชมครับทำให้แพทย์ที่ตัวของเจ้าหน้าที่ที่เดินตรวจหรือจ่ายยาให้กับตัวของผู้ต้องขังเนี่ยเดินมาพบนะครับแล้วก็มีการพยายามเรียกแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับ จึงได้มีการเรียก สดีรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเพื่อช่วยเหลือนะครับและพบว่าตัวของ อดีตผู้กำกับโจ้นั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ย การประชุมในวันนี้นะครับจะมีการ ได้ข้อสรุป เป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทาง เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานรวมถึง เจ้าหน้าที่จะมีการนำ ร่างของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับไปชันสูตรพลิกศพในวันนี้นะครับ ซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้เข้าไปภายใน เรือนจำคลองเปรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับตัวของ ท่านทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยอยู่ระหว่างการเดินทางมาที่เรือนจำคลองเปรมนะครับเพื่อที่จะร่วมประชุมกับกรมราชทัณฑ์และชี้แจงต่อสื่อมวลชนรวมถึงสาธารณชนให้ได้ทราบในข้อมูลหลังจากนี้ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งหากย้อนกลับไปเราจะคงจะจำกันได้นะครับว่าตัวของผู้กำกับโจ้เนี่ย อดีตผู้กำกับโจ้ขออภัยนะครับได้ ถูกดำเนินคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การทรมาน ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นข่าว ใหญ่ และมีการขุดเรื่องของประวัติของตัวอดีตผู้กำกับโจ้ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งเรื่องของ ฐานะทางการเงินนะครับเรื่องของการขึ้นตำแหน่งที่มาอย่างรวดเร็วนะครับจนในที่สุดเนี่ยตัวของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็ถูกนำตัวไปคุมขังพร้อมกับลูกน้องนะครับซึ่ง ก็เป็นที่มาของการผลักดันเรื่องของพรบการป้องกันการซ้อมทรมานและการอุ้มหายนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นตัวของอดีตผู้กำกับโจ้เองเนี่ยก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ รวมๆกว่า3ปีด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ภายในเรือนจำ คนที่ทำคดีนี้นะครับก็คือ ตัวของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับซึ่งตอนที่ทนายตั้มเนี่ยถูกดำเนินคดีกรณีของเจ๊อ้อยเนี่ยก็มีหลายฝ่ายกังวลว่าตัวของทนายตั้มเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปเจอกับตัวของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย จะมีปัญหาหรือไม่ซึ่งทางราชทัณฑ์เองก็มีการแยกขังกันนะครับไม่ให้มีการเจอหน้ากันเพราะว่าตัวของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็จะไปถูกขังในเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงกว่าเพราะว่าตัวของ ทนายตั้มเนี่ย ถูกคุมขังในระหว่างการดำเนินคดีนะครับก็จะเป็นอีกแดนหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องราวคราวนั้นเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อ ล่าสุดก็คือวันนี้นะครับมีรายงานออกมาว่าเมื่อคืนนี้ตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นั้นเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามีการใช้ผ้าขนหนูนั้นผูกคอตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับที่อยู่ระหว่างการเดินทางมานะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งหากว่าเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งนะครับในช่วงนี้เราขออนุญาตพักสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์ที่เรือนจำกลางคลองเปรมต่อไปนะครับ ซึ่งเมื่อตัวของรัฐมนตรีเดินทางมาถึงเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลงทั้งนี้ก่อนนะครับขอบคุณผู้ชมตามรับชมครับสวัสดีครับ